ดีใจมากๆ เดี๋ยวกลับบ้านละไปเลี้ยงลูกต่อ เดี๋ยวนอนดึกๆไปเลย เพราะยังหล่อแล้ว หล่อเหมือนเดิมแล้วว้า ปะ สวัสดีครับ วุฒินะครับ เป็นนักแสดงอิสระครับผม ตอนนี้รู้สึกว่าหน้าตัวเองมีคนทักว่าแบบโทรมโทรมโทรมกว่าในละครโทรมกว่าปกติทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยไม่มั่นใจก็เลยมาปรึกษาหมอหน่อยว่าแบบเฮ้ยหน้าผมโทรมจริงเหรอ ผมว่าไม่นะส่องกระจกก็ยังดู perfect อยู่นะ ใช่ไหมฮะ คุณผู้ชมว่าไงฮะ ลอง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 ดู อ๋อไม่ผู้ชมคงไม่เชื่อ จริงๆแล้วก็โทรมนิดหน่อยแหละครับ ตอนนี้ผ่านการถ่ายละครมาเป็นปีแล้วก็เลยไม่ได้พักเลยครับ แล้วอีกอย่างยังเป็นพ่อลูกอ่อนนี่ครับ ไม่มีเวลาได้พักเลย ช่วงนี้ก็เลยโทรมๆอยากจะมาหาตัวช่วยเพื่อ recover สุขภาพผิวหน่อยอะครับ ว่าวันนี้ไม่รู้พี่หมอหยินไม่รู้จะมีตัวช่วยอะไรดีๆให้ผมได้ recover สุขภาพผิวหน่อยไหม เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้มีอะไรดีๆมาแนะนำกัน ชักจะตื่นเต้นแล้วครับ เดี๋ยวไปลองดูแล้วกันว่ามีอะไรไป
ตัวจุยลุกค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นเหมือนฟิลเลอร์เลยแต่ว่าคุณสมบัติอะจะดีกว่าก็คือมันจะไม่จับเป็นก้อนเพราะฉะนั้นอะที่เรากลัวเรื่องหุยเดี๋ยวจะบวมเดี๋ยวจะแบบเป็นก้อนอะไรเงี้ยก็คือตรงนี้สามารถที่จะสบายใจได้เลย
ครับ อื ม ครับ
จะไม่เป็นเลยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็นอกจากนี้มันจะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเพิ่มด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอะหลังฉีดผิวก็จะดีขึ้น แล้วก็ไอ้รอยคล้ำหรือว่ารอยแดงที่แบบการแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะลดลงด้วย
หลังจากฉีดครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไง โอ้โห เฮ้ย รอยใต้ตานี่ ไม่มีเลยนะฮะ ใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับ ผมดูในกระจกตัวเองนี่คือไม่มีเลยนี่เนียนกริบเลยนะ โห เหมือนกลับไปแบบยี่สิบอ้อๆอยู่เลยอะตอนแรกว่าแบบดูดีแล้วตอนนี้เป็นไงฮะ หายโทรมแล้วอ่าน่าดูดีเรียกว่าสุขภาพผิวดี ใต้ตาไม่โบเป็นแพนด้าแล้ว สบายมาก โห อย่างนี้นะครับ ขนาดผมยังไม่เจ็บเลย ผมเชื่อว่าทุกคนน่ะ ทนได้แน่นอนเพราะผมกลัวเจ็บมากๆ ฝากด้วยแล้วกันครับทุกคนครับ ที่ Vertier Clinic ครับ หมอหยินของเราคนดีคนเดิมนี่เอง มาหล่อด้วยกันนะอ่า